ขียวหวานเนาะนี่โอ้ตาแซ่บเนาะนี่เนาะ เครื่องในไก่เนาะ แซมแซลมอนเนาะนี่เนาะ บาร์บีคิว สบายดีทุกคนวันนี้จะพามาเลาะซิมอาหารไทยเนาะอยู่ที่ อุดรธานีเนาะ ประเทศไทยเนาะซึ่งว่า อยู่จุดนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนเนาะแต่ ก็เพิ่นก็จะมีการ ขายอาหารกันกินเนาะมีหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวจะพาย่างสมเนาะว่าจะมีอาหารกันกินเนาะได้แด่เนาะ โอ้อันนี้จะมีครัวเนาะครัวนอเนาะ อืมนี่นะ ว้าวนี่นะแซ่บเลยเนาะ อันนี้เป็นกะหรี่เนาะแกงกะหรี่ยัง เขียวหวานเนาะนี่โอ้ตาแซ่บเนาะนี่เนาะ นี่อาหารไทยเนาะ ว้าวนี่นะ ตาแซ่บเลยมีหลากหลายเนาะ อาหารการกินอยู่นี่เนาะ ว้าวตาแซ่บเลยก็มีข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะมันค่ายนี่เนาะ ส่วนมันมัดใส่เป็นถุงนะแล้วก็จะมีเป็นกองเลยเนาะนี่เนาะ กองนี่เนาะจะมีข้าวมันไก่เนาะข่าไก่ ว้าวนี่นะว่ายัง ไข่หน้าแต่ธงเท่าไหร่นะ
ชุดละห้าสิบค่ะเป็นกับหกสิบค่ะ
เอาห้าสิบเป็นสุดอ่า สุดห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็มีข้าวกล้องข้าวกล้องนะ <laughs> ว้าว ดีนะอันนี้ อันนี้ทุเรียนเนาะ ว้าว อันนี้ไส้อั่วไส้กรอก หมูนะ โอ้นี่ปิ้งกุ้งอันนี้นะ อ่าแซ่บนะปิ้งกุ้งนะ อันนี้ยังข้าวยำเลยเนาะ อืม อืมก็จะมีหนึ่งลูกซีนมีอย่างเนาะอาหาร อ่ะกินแบบเบาๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เนาะก็จะมีผู้คน มาย่างเลาะนี่ก็ไล่เลยเนาะ ตอนแรงเนี่ยนะมาซอก ซื้ออาหารกันกินแรงเนาะ โอ้อันนี้ก็แซ่บแล้วเนาะนี่เนาะ ปิ้งกล้วยวะนี่เนาะ อ๋อแซ่บแล้วเนาะปิ้งใหม่ๆเลยเนาะ หอมเลยนะสุดยอดเลยนะ อืม โอ้อันนี้มันย่างไหนนะเนาะ ว้าวแซ่บแล้วนี่กันนะ ว้าว กระเพาะปลาโอ้ กระเพาะปลาเนาะขายราคาแล้วหกสิบบาทเนาะ อืม ดี โอ้นี่อย่างแซมแซลมอนเนาะนี่เนาะ อืม ใหม่ๆเลยเนาะ สดๆใหม่ๆเนาะ
ยำหนึ่งร้อยซาชิมิร้อยห้าสิบ
ว้าว โอ้อันนี้อันนี้หนึ่งร้อย
ใช่
อันนี้ร้อยห้าสิบ อ๋อสดๆใหม่ๆเลยนะ <laughs> อ่านะโอ้ว้าว
สดเลยค่ะปลาตัวที่สามค่ะ
เดี๋ยวสดๆใหม่ๆเนาะ ยังมีจืดนะนี่ มีจืดปีกไก่เอ็นไก่เนาะ ว้าวอันนี้จืดสิ้นหมูเนาะ สิ้นแดดเดียวมีจืดข่าไก่ อ่า โอ้คนนี้ปิ้งปิ้งปลาหมึก เนี่ยนะปลาหมึกนะราคาในเป็นสามสิบห้าเนาะสามสิบห้าสี่สิบห้า ห้าสิบบาทเนาะ อืมนี่นะเป็นของว่านเนาะนี่แซ่บเลยนี่ อ่า บัวลอยเนาะอ่ะ ก็จะมีปิ้งข้าวนะอ่า ปิ้งข้าวกินเบาๆนะแซ่บเลยเลยเนาะ หลากหลายนะนี่อันนี้ปิ้งนะปิ้ง อ้าว โอ้วันนี้มันย่างเลยนะ โอ้เป็นแต่แซ่บแล้วนี่เนาะ
ไม่ใส่ผัก
ชิคเก้น
ไม่ใส่
ไก่นะเนี่ยนะ แซ่บเลย นี่นะเป็นไส้วัวเนี่ยนะ มีลายเนาะน่ารักกินนะ อันนี้ปิ้งดูคางหมูเนาะว้าว ยอด อันนี้มีทอด กิน นะเจ็ดท่าไก่เนาะอย่างนี้ อ่ามีลายเนาะอาหารเนาะ นี่นะอยู่จุดนี้ก็ไล่กันนะ ว้าวยอดเลย มีค่ายหลายอย่างนะ นี่เป็นยังไง โอ้นี่น้ำว่านนะนี่นะ อืมน่าแซ่บเลยเนี่ย ยอดนะน้ำว่านเนาะ จะมีอาหารการกินนะอันนี้ปิ้งนะ อืม
ลอยไปรอบหนึ่งรอบสอง เพราะว่ามันร้อนเจอเย็นเนาะ นี่ไฟปุ๊บ ประมาณวันนึงประมาณสอง
โอ้อันนี้เป็นขนมนะเนี่ย ขนมอย่างในบ้าเบนเนาะโอ้อยู่ที่ก็มีนะขนมบ้าเบน นี่ แต่แซ่บเลย หลายอย่างนะอาหาร โอ้อันนี้เป็นยังไงเบอร์เกอร์วะเนี่ยเนาะ อ่าขายเบอร์เกอร์ เดี๋ยวนี้มีขนม ข้าวขาหมูนะเนี่ย อันนี้ข้าวขาหมู นี่นะข้าวขาหมูนะแซ่บเลยเนี่ยเนาะ อ่า เป็นโรตีนะอยู่นี่นะ เอออยู่ในโรตีเออ เออ โรตีเนาะใส่ไข่เนาะแต่แซ่บแล้วนะ ว้าว มีขนมนะอยู่นี่ โอ้มีข้าวเนาะข้าวกล่อง ข้าวราดหน้าเนาะ
ไม่ได้เออเดี๋ยวบอกพี่หันกัน ไม่ได้ ทำไม
ว้าวนี่จีนเนี่ยเนี่ย จิ้งหรีดเหรอ ว้าว มีจิ้งหรีดก็มีเนาะพี่ๆเนาะ เออ ว้าวอันนี้ก็จะแซ่บเหมือนกันนะนี่นะ เจ๊ก็มี หลากหลายเนาะอาหารการกิน นี่อันนี้ข้าวปุ้นเนาะ ก็บางอย่างก็คล้ายๆกันเนาะ อาหารลาวไทยเนาะก็ใกล้ใกล้เคียงกันเนาะเพราะว่ามีมีบางอย่างก็ น่าจะเฮ็ดสูตรเดียวกันเนาะ
เลือกได้นะคะ เลือกก่อนนี้เลยนะคะแวะเลือกก่อนนี้เลยนะคะ
อืม นี่นี่ก็ปลาหมึกเลยนี่ ปิ้งปลาหมึก หลายอย่างนะ อันนี้เครื่องในไก่เนาะ อันนี้ซีนไก่เนาะโอ้มันผัดใส่อัน อ่าใบขี้หูดเนาะ หอมๆแต่แซ่บเลย โอ้อันนี้ยังหมูกรอบ ว้าว สุดยอดเลยนะขายอยู่ในซี่ละ ติดจะติดราคาไปนะ มีเจ็ดสิบเนาะสามขีดสองร้อยบาทเนาะ โอ้นี่แต่แซ่บแล้วนะ วางใส่ไข่ดาวเนาะอืม ยอดเลย โอ้บะหมี่อันนี้บาร์บีคิว อืมนี่นะ บาร์บีคิวเส้นละเท่าไหร่นะ
ไม้ละยี่สิบบาท
ไม่ยี่สิบอ่ายี่สิบบาท เนื้ออะไรเนื้อหมูเหรอ
มีเนื้อหมูกับเนื้อไก่จ้ะ
อ๋อเนื้อหมูเนื้อไก่อ่าดูนะแซ่บนะตอนนี้ปิ้งแล้วแล้วเนาะ
ไก่
ราดซอสว้าว แซ่บเลย อืมโอ้นี่มันยังไก่เนาะต้มไก่วะนี่เนาะแซ่บเลยเห็นแล้วก็จะมีปิ้งมีอย่างเนาะหลากหลายเนาะอาหารการกินนี่เนาะ
มื้อนี้มันบ่ลงเปลงเลงอีหลีเด้
อ่า นี่ก็อย่างนี้เนาะมีจีนปลาก็มีเนาะนี่
ตั้งแต่ตอนเปิดร้านใหม่ๆอ่ะจนแม่ได้แบบปานนึงปานนึง
แซ่บเลยอันนี้มันยังเห็ดเลยเนี่ย
ได้สะกิดอ่ะ อย่าให้ได้มีรอบที่สามเด้อ
ลวกเห็ด ลวกลวกเห็ดจำเจียวเนาะก็มีผักเลยเนาะมีลวกผักอ๋อนี่นะนี่มีจะมีค่ายยังไงเนี่ยนะอ๋ออยู่นี่พิซซ่าเนาะค่ายพิซซ่าก็มีเนาะอันนี้นะบรรยากาศนะตลาดกลางคืนเนาะอยู่ที่อุดรธานีนี่เนาะคนก็จะมาไล่เนาะคึกคืนเลยเนาะอ่าถือว่าสุดยอดเลยนะทางท่านได้เนาะได้มาเที่ยวอยู่ที่อุดรนี่นะก็สามารถมาย่างนะย่างเลาะซื้ออาหารการกินเนาะก็มีหลากหลายนะอาหารการกินบางอย่างก็คล้ายๆกับอาหารอาหารลาวคล้ายๆกันเนาะบางรสชาติก็จะมีการปรับคล้ายๆกันกาเก้นะก็บริษัทก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละกันขอขอบใจทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี
มึงได้ มึงได้